สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Cat 7นะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิป 2 อาทิตย์เลยนะ ใช่ครับ 2 อาทิตย์ โอ้โห นานมากนะฮะ คือผมไม่ว่างนะฮะ ติดเรียนบอกเลยว่าการบ้านไม่ได้เยอะนะฮะ แต่ว่าที่เยอะคือเรียนพิเศษนะฮะ วันนี้เล่นด่าน Emperor Relics นะฮะ ใช้ทีมเซตนี้เลยนะครับ โอเค มากันเลยนะฮะ กับด่าน Prelude of Ruin นะฮะ โอเค เอาอะไรไปให้เรียบร้อยนะฮะ มา Treasure Radar กับ Rich Cat นะฮะ โอเค มาต้นเกมก็เก็บตังค์ไปก่อนนะฮะ โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ผมไม่ได้ดู stat ศัตรูนะฮะ บอกไว้ก่อน แต่ว่าผมดูว่าโครงสร้างด่านเป็นยังไงเฉยๆนะ ผมดูว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ดู stat ของบอสด่านนี้นะฮะ แต่ก็พอรู้มาบ้างว่า DPS มันแค่ประมาณ 800เองมั้ง700-800นะฮะ DPS บอสด่านนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ โอเค มา พูดได้คำเดียวนะฮะว่ามา โอเค เจ้า แคปปี้นะฮะมาแล้วไม่ได้เล่นนานเลยนะช่วงนี้หมดไฟในการเล่น Battle Cat เป็นอย่างมากนะฮะ ไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้นะฮะ Battle Cat โอเค บาล็อกบาล็อกบาล็อกตบให้โดนแคปปี้หน่อยดิบาล็อกเอ้ย ไม่ได้ตีโอ้ยเครียดกับบาล็อกได้ตีครับได้ตีนิดนึง ฟาดไป ฟาดอีกบาล็อกบาล็อกเอาให้โดนแคปปี้ไม่โดนแคปปี้ชาตินี้ไม่ได้ตีแคปปี้แล้วเนี่ยฮะบาล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟีดโดนฟีดฟีดรัวๆเลยนะฮะ บาฮามุดมา แคปปี้รอบจังหวะนี้นายต้องตายแล้ว โอ้ย ยิงลำแสงไม่ทันนะฮะอ้าวบาฮามุดไม่ตายสวย โอเคบอสกระเด็น บอสน็อกไปกี่ครั้งผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ดู stat จริงๆนะฮะด่านนี้ บาล็อก โอ้บาฮามุดตายเรียบร้อย ติดบ้านแล้วหรือยังเนี่ย เหมือนจะติดแล้วถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะฮะ โอเคน่าจะติดบ้านแล้วนะฮะ ติดบ้านแล้วอย่างนี้ก็สวยดี สวยดี สวยมาก สวยจริงๆเลย ตายตาย โอเคและ Relic ออกมานะฮะเดี๋ยวส่ง Slapstick ไปช่วยจัดการด้วยละกันนะฮะ Slapstick น่าจะค่อนข้างจำเป็นนะฮะในการจัดการเจ้าแรด Relic แต่จริงๆผมว่าบาล็อกสเต็งเดนตัวนี้น่าจะฆ่าแรดได้ เอาตายครับผม อ่าฮะ ก็ Slapstick ก็ทำ damage ไปได้เรื่อยๆนะฮะ Slapstick นี่บอกเลยว่า ดีนะกับ Relic นะฮะเรียบร้อยแรดไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ โอเคบาล็อกฟาดไป ได้เวลาบึ้มบ้านนะฮะปักฟาด ฟาดไม่โดน <laughs> บาล็อกฟาดไม่โดน บึ้มบ้านได้แล้วเจ้าบาล็อก สวยบานบึมนะครับโอเคได้แล้วครับผมเจ้า Stone Cat นะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้าเจ้า Stone Cat ดีกว่านะฮะว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไง นะครับ มาไหนจ้าเจ้า Stone Cat Stone Cat นะฮะ ผมเห็นว่ามันค่อนข้างโอเคนะฮะเพราะว่าใช้เล่นในด่านกับป่าอะไรพวกนี้นะฮะฉะนั้นผมว่าจะอัพให้เป็นเวล30ไปเลยนะแต่อาจจะไม่ได้ทำ50นะฮะเจ้า Stone Cat โอเค เพราะว่ามันเป็นตัวใช้แล้วทิ้งอ่ะ เพราะว่ามันได้ตีทีนึงก็ตายนะฮะเจ้า Stone Cat นะฮะหรือว่า แมวหินนั่นเองนะครับบอกเลยว่า immune แบบ immune แทบจะทุกอย่างในปัตตภีแล้วอะ immune แบบเยอะมากนะฮะ โอ้โห โอเคอันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะฮะว่าสามารถใช้แมวหินแทน Crest Cat ได้ไหม เหมือนจะไม่นะฮะแต่ถ้ามากับ combo เรียกตัวเร็วนะฮะอาจจะได้นะครับ แมวหินไม่แน่ใจอะ ไม่แน่ใจว่าใช้แทน Crest Cat ได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็น ใครว่างๆฝากไปลองแล้วกันนะฮะสั่งการบ้านให้กับคนดู <laughs> สั่งการบ้านให้กับคนดูนะฮะไปลองมาให้ทีแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับ โอเค โอเคนะฮะแมวหินเนี่ยก็ร่างแรกร่างสองนะฮะ stat เหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะก็มาพร้อมกับเลือด 340,000 damage 4,760 นะฮะแต่ว่าตีทีเดียวตายได้ตีแล้วก็ตายครับผม ความเร็วนะฮะอยู่ที่84โคตรเร็วนะฮะเร็วมากนะฮะเร็วสุดๆไปเลยนะฮะ แต่ข้อเสียคือตีทีเดียวแล้วก็ตายครับเลือด 380,000 นี่คือแบบ ไม่มีความหมายแล้วอะตีทีเดียวแล้วตายนะฮะ แล้วก็การ wave surge slow freeze knockback weaken และ warp ครับบอกเลยว่า กันหลากหลายสุดๆไปเลยนะฮะ recharge ก็13วินะฮะ ผมว่าต้องใช้กับ combo เรียกตัวเร็วนะฮะจะแบบจะทำให้ตัวนี้มันค่อนข้างเก่งขึ้นมากๆเลยนะฮะเอาบาฮามุดไปเคลียร์ก่อนด้วยความที่มันตีซิงเกิลนะ ด้วยความที่มันตีซิงเกิล นะครับแล้วก็ไม่ได้เรียกเร็วแบบเร็วเวอร์วังขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ได้ใช้แน่ๆนะฮะในด่านกระปะนะครับ โอเคนะฮะก็เรียกว่าได้มาแล้วนะฮะกับเจ้า Stone Cat นะฮะหรือว่า Boulder Cat นะฮะใช่ชื่อนี้แหละนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆในด่านกระปะนะฮะกับปะนี่ยังไงก็ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ดันกับปะนะฮะ แต่ว่าคงยังไม่ได้เล่นในเร็วนี้หรอกนะฮะสำหรับด่านกับปะนะฮะแต่ว่าด่านนี้ก็ไม่ยากนะแต่ว่าตัวที่ได้มานี่คุ้มค่าบอกเลยครับสำหรับเจ้าแมวหินเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บๆ